และถ้าเกิดพวกคุณยังไม่ยอมหยุด อยากจะเล่นเกมยาวๆผมก็พร้อม เพราะสำหรับผมแล้วเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้ มันกระจอก
มันก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับ
ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะ ว่ามันจะลงล็อกเป๊ะขนาดนี้
จริงๆผมต้องขอชมคุณด้วยครับนะครับว่าคิดมาดีตั้งแต่แรก ไม่มีอะไรที่เป็นชื่อคุณสักอย่าง ไม่มีประวัติที่จะผูกมัดคนได้ส่วนน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ประวัติก็ไม่น่าเชื่อถือถึงแม้จะมีสื่อมีทุกคนอยู่ในมือก็ตาม
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิมันก็ดูเหมือนผมเป็นตัวร้ายพอดี
ผมไม่ได้มีเจตนาจะคิดอย่างนั้นนะครับต้องขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไร ยังไงก็ขอบคุณคุณก็แล้วกันที่ดูแลทุกอย่างเรียบร้อยดี
ผมสิครับที่ต้องขอบคุณคุณมากกว่าที่ทำให้งานของผมง่ายสักขนาดนี้
ผมขอชมความพยายามของพวกคุณที่จะเล่นงานผม ด้วยใจจริงเลยนะ แต่ มันก็ได้แค่นี้แหละ และถ้าเกิดพวกคุณยังไม่ยอมหยุด อยากจะเล่นเกมยาวๆผมก็พร้อม เพราะสำหรับผมแล้วเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้ มันกระจอก
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น